ไอ้พวกระบบไสยศาสตร์วิชาทั้งหลายต้องใช้พลังสมาบัติสุญญตาด้วยไงทั้งโพร่ง ใช้โพร่งแบบไม่เอาโพร่งโพร่งไม่เอาโพร่ง โพร่งทิ้งโพร่งโพร่งไม่เอาโพร่ง จะได้ล้างได้เพราะพวกนี้มันเป็นอารมณ์หนืดเหนียว พวกระบบไสยศาสตร์เนี่ยมันจะหนืดเหนียว มันเป็นวิชาที่สะกดวิชา และจิตสะกดจิตเองวิชาสะกดวิชาสติสะกดสติเองสมาธิก็สะกดสมาธิเองมันเป็นวิชาที่หนืดเหนียวระบบไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่จ้าออกนั้นต้องใช้อานุภาพของสมาบัติสุญญตาทุกอย่างโพร่ง โพร่งแบบไม่เอาโพร่งโพร่งทิ้งโพร่งโพร่งไม่เอาโพร่ง ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองพร้อมตื่นพร้อมโพล่ง โพล่งไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเองตื่นไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเอง ตื่นไปแบบทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งเองโพล่งไปแบบทิ้งตัวทิ้งเอง โพล่งโพล่งไปทั้งตื่นทั้งโพล่งไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างเงี้ยมันจะทะลวงให้หมด ทะลุทะลวงให้หมดเลย จะไปแก้พวกหนืดเหนียวได้ใช้ดับล้วนๆไม่พอ ฌานที่หนืดเหนียวต้องล้างด้วยฌานสุญญตา เป็นกำลังฌานเหมือนกันแต่ฌานทะลุทะลวงฌานสุญญตา ไม่ไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเอง ง่ายกว่าสมัยก่อน การโปรดมันจะง่ายกว่ายุคก่อน ใช้อนุภาพดับล้างไปเลย ล้างร่องรอยล้างไปเลย เพียงแต่ว่าให้ดำริในแต่ละประโยคขึ้นมานำร่องหน่อย จะได้เป็นกำลังสมาบัติไปด้วยเนี่ยมันจะได้กว้างขวางยิ่งกว่าเดิม ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีขอบเขต มากขึ้น มันมีขอบมีเขตอยู่แค่ไหนมันก็จะสลายขอบเขตออกไปไล่ร่องรอยออกไป กลายเป็นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณมากขึ้น ต้องใช้แต่ละประโยคที่ให้ไปดำริขึ้นมานำร่องหน่อย เพราะมันเป็นกำลังสมาบัติไปด้วย กำลังของนิโรธสมาบัติชนิดโปรด ไม่ใช่ชนิดอยู่กับที่ ไม่ใช่ชนิดที่ดับในดับแต่เป็น ชนิดดับโปรด ดับกับสังสารวัฏเป็นสิ่งเดียวกันไปเลย ตอนนั้นจะให้ดับกับสังสารวัฏเป็นสิ่งเดียวกันมันต้องนอกเหนือคำว่าดับ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ดำริขึ้นมามันจะได้ไม่มีขอบเขตไป ทุกประโยคเป็นกำลังสมาบัติชนิดโปรดไปในตัว มันไม่ใช่สมาบัติชนิดเข้าชนิดออกแต่เป็นชนิดโปรด ทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย ละมันทั้งตัวละตัวไม่ละไปด้วยกัน ละมันทั้งละทั้งไม่ละไปด้วยกันทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะได้ไล่ร่องรอยล้างไปแบบไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะได้ไล่ร่องรอยล้างไปแบบไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ดับแค่ดับไม่ใช่ว่างแค่ว่าง ชนิดมหากรุณาเนี่ย มันเป็นสิ่งเดียวกับสังสารวัฏไปด้วยกันตลอด คำว่าเป็นสิ่งเดียวไปกับสังสารวัฏเนี่ยคือล้างไปนั่นเอง ดับล้างไปว่างล้างไปนั่นเอง มันไม่ใช่ดับอยู่กับที่ มันไม่ใช่ว่างแค่ว่างไม่ใช่ดับแค่ดับเนื้อหาของมหากรุณาเนี่ย แต่มันหมายถึงการดับล้างไปว่างล้างไป ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน ไร้ร่องรอยล้างไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็ไร้ร่องรอยล้างไปด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับล้างไปด้วยกัน มหากรุณา ถ้ามันดับในดับ ดับเฉพาะดับมันเป็นมหากรุณาไม่ได้ มันยังเป็นเรื่องเฉพาะอยู่ ถ้าว่างแค่ว่างมันก็เป็นมหากรุณาไม่ได้เพราะมันยังแค่อยู่ นั่นก็ทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานี่คือทุกอย่างไปเลยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนี่คือทุกอย่างไปเลย ทุกอย่างก็คือไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกัน ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน นะจึงจะกลายเป็นดับล้างว่างล้าง ถ้ามันไปอยู่แค่ไม่แค่ไม่ไม่อย่างนี้มันยังเป็นเรื่องเฉพาะ เฉพาะติดเฉพาะหลุดเฉพาะดับเฉพาะไม่ดับมันยังเฉพาะกันอยู่มันยังไม่เป็นมหากรุณาเลย มุ่งเอามุ่งมีมุ่งเป็นมุ่งติดมุ่งหลุดมุ่งยึดมุ่งไม่ยึดมันยังเฉพาะอยู่ มันยังเป็นเรื่องตัณหาจัดสรรอยู่ จนกว่ามันจะออกจากติดออกจากหลุด ออกจากยึดออกจากไม่ยึด ออกจากไม่ไม่ไม่ออกจากเกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันทุกอย่างนั่นแหละให้มันออกจากเกี่ยวออกจากไม่เกี่ยวไป ถ้าวนเวียนอยู่ถ้ามันวนเวียนอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็ยังเป็นสังสารวัฏอยู่ สังสารวัฏปุถุชนสังสารวัฏอริยะอยู่อย่างนั้น ออกจากไอ้ตัวละตัวไม่ละสักที ละมันทั้งละละมันทั้งตัวละตัวไม่ละนั่นแหละ ละมันทั้งตัวละตัวไม่ละนั่นแหละ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันเลย ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันเรียบร้อยเลย ถ้ามันออกจากตัวคอยละคอยไม่ละได้มันก็กลายเป็นมหากรุณาไปแล้วกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปแล้ว กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปแล้ว สำคัญไปวนเวียนอยู่แค่ละไม่ละ เหมือนกับสร้างกับดักขึ้นมาครอบงำตัวผู้สร้างเอง เหมือนกับสร้างกับดักขึ้นมาครอบงำตัวผู้สร้างเองอยู่แค่ละอยู่แค่ไม่ละโอ้ เมื่อไหร่มันจะออกจากตัวละไม่ละสักที ก็ไม่สิไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ใช่อะไรในละอะไรในไม่ละไปด้วยกันเลยทุกอย่าง มันจะได้นอกเหนือทั้งตัวคอยละตัวคอยไม่ละอะไรนี่ มันจะได้โปรดสังสารวัฏเป็น แค่ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันนี่ก็ดับล้างมหาศาลแล้วทุกอย่าง ไม่ก็ไม่ต้องไม่ไม่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทั้งคอยไม่คอยไม่ไม่แค่นี้โอ้มันกลายเป็นดับล้างมหาศาล ไร้ร่องรอยล้างแบบมหาศาลเลยทุกสิ่งอย่าง ละก็ไม่ไม่ละก็ไม่ ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่าง หมดตัวผู้ละหมดตัวผู้ไม่ละ หมดตัณหาในการคอยละหมดตัณหาในการคอยไม่ละ เรียบร้อย ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันเรียบร้อยอีก